สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ <laughs> เอาไม่ใช่ อันนี้เราต้องสวัสดีคนที่มาย้อนหลังค่ะ เพราะว่าตอนมาแรกๆเนี่ยจะยังไม่มีใครเข้ามานะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทายเพลงกันน้องๆ request ขึ้นมาเยอะมากเลยอะคือตั้งแต่ที่โหน้องโฟกัสมาคนแรกเลยนะคะโฟกัส Love Channel นะคะ คนแรกเลยโอ้เด็ดเร็วนะคะ อาจจะมาคนท้ายๆแต่ว่าเน็ตเร็วนึกออกไหมมาถึงก็บอกรักกันเลยอะตัวเอง <laughs> โอเค เราให้มันครบห้าร้อยก่อนเนาะเราจะบอกกติกานะคะ โอ้โหสามร้อยนะคะอ่ะสี่ร้อยนะคะ <laughs> กินข้าวอยู่กินข้าวกับอะไรคะ มาแววคือคิดถึงอะทันเปล่าทันดิทันทันทันเพิ่งไลฟ์เลยนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนะ love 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 เราจะมาอยากทายแล้วค่ะ เราจะมาทายเพลงกันเนาะเดี๋ยว <laughs> มันมีแต่เพลงร้องยากๆนี่คือตอนนี้นะเดี๋ยวยังไงเนาะเราต้องปิดเสียงก่อนเจ๊พาต้องดูเนื้อไปด้วยนะคะ รักพี่พามากๆคิดถึงพี่พาใช่เราควรจะคิดถึงกันแล้วรักกันนะคะรอห้าร้อยนะอีกนิดเดียวเท่านั้นห้าร้อยยูทนะแล้วเราก็จะบอกกติกาเรียกชื่อหนูหน่อยหนูชื่ออะไรคะ Bell Story นะคะ Lovely คิดถึงคิดถึงนะคะ <laughs> โอเคเราจะบอกกติกากันเลยนะคะ กติกามีอยู่ว่านะให้เราทายเพลงที่ Papapha ร้องไปนะคะสมมุติว่าหนูทายว่าเป็นเพลงชื่อตึ๊ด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 ให้เขียนชื่อเล่นมาท้ายเพลงด้วยเพราะฉะนั้นคีย์บอร์ดต้องเร็วเน็ตต้องเร็ว Papapha เห็นใครก่อนคนนั้นชนะนะ <laughs> เราจะเล่นกันยี่สิบเพลงแล้วเราก็จะทิ้งเอาไว้กลางทางเลยดีป่ะเราเราเรียกอ่าเราเรียกเรียกบีมนะแล้วบีมหน่อยโอเคเราจะมาเริ่มกันเลยเนาะเอาว่าพร้อมเปล่าถ้าใครพร้อมกดหนึ่งกดหนึ่งเรามาเร็วไปเร็วนะคะ เรามาเร็วไปเร็วนะคะไม่รีราเสียแต่อย่างใดนะคะหนึ่งมาแล้วนะคะรักนะคะ รัก โอเค เอาเพลงแรกเลย เพลงแรกนะตั้งใจนะ รู้เลยว่าสมมุติว่าร้องเพลงนี้ไปน้องๆก็ต้องทายถูกแต่ว่าอาจจะพิมพ์ไม่ทันนึกออกปะอันนี้เราเราเหมือนเขาเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างสร้างความเก๋าสร้างความกึ่นกันเห็นค่ะน้องน้ำเห็นค่ะโอเค วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า <laughs> ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป อ่าชื่อเล่นด้วยโอ้ เมื่อเราเหนื่อยล้าจนเดินเข้าป่าน้องฟ้านะคะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าค่ะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคน ใจร้ายอย่างเธอคนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน ใจร้ายอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกัน โอเค น้องฟ้าทายถูกคนแรกนะคะจริงๆแล้วอ่ะชื่อเพลงเขายาวแต่ว่าทุกคนก็จะคิดว่าเข้าป่าเข้าป่านี่แหละ <laughs> แต่จริงๆอ่ะวันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่าเลยนะคือชื่อยาวมากโอเคไหม เพลงต่อไปนะคะ อ่า ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ตันอยู่ ฉันเคยเป็นดังคนที่เธอรัก ร้องไม่ได้ เดี๋ยวหยุดก่อนอย่าเพิ่งนะคัดคัดเอาใหม่ท่อนฮุกอยู่ไหนเนี่ย ท่อนฮุกอยู่ไหนอะ คือเนื้อเพลงอะปิดปิดเนื้อเพลงเขาจะค่อยๆไปอย่างนี้ว้าย เต้ยน้องเต้ยถ่ายถูกด้วยอะ ฉันยังไม่ได้ร้องอย่าเพิ่งทาย รู้ได้ไงอะ ฉันเลยถอยไปอยู่ถอยถอยถูกแล้วร้องยังไงอะเปิดเสียงสิ เดี๋ยวเปิดเสียงนี้ อ๋อโอเค ตรงนั้นแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจ รับรู้ข้างในว่าเธอนั้นเดินไปไกลเกินหวนคืนอยาก กลับมา เก่งอะ แฟนคลับ Papapha นี่เก่งทุกคนเลยนะเนี่ยเก่งมากเลยนะคะเพลงต่อไปนะ เพลงนี้ไม่ไม่มีใครรู้ไม่ได้แล้วนะคะ อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ อยู่ดีๆเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม อยู่ดีๆก็ น้องฉันพลาดตรงไหน ถึงได้มาเปลี่ยนไป ไม่บอกกันสักคำอยู่ดีๆก็ถูกค่ะอยู่ดีๆก็น้องโบนัสคนแรกนะคะโอ้โห ที่ได้เดินจากไปได้บอกลากันสักคำอยู่ดีๆก็หายส่งไลน์ไปไม่ตอบ อยู่ดีๆเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม อยู่ดีๆกันเนาะฉันพลาดตรงไหน ถึงได้มาเปลี่ยนไป ไม่บอกกันสักคำ ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ โอเค เขาไม่เห็นว่าแมวมา มือเผลอกดไป เอาเพลงอังกฤษค่ะ เอาเพลงอังกฤษตอน เดี๋ยวนะ
Baby Shark
เอาเพลงนี้ล่ะ
Baby Shark
เพลงอังกฤษนะคะ Baby shark ดืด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  Baby shark ดืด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  Baby shark ดืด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  Baby shark Mommy shark ดืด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  Baby shark ดืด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  Baby shark ดืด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  Baby shark Shark Baby Shark นะคะ น้องชมพู่อาริยา อีเกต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 อะไรสักอย่างแฮะอ่ะเพลงต่อไปนะคะ เพลงต่อไปนะคะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ ลองจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลอยู่เพียงลำพัง จนในวันหนึ่ง มีคนคนหนึ่งบังเอิญมาร่วมทาง คือเธอรักฉัน คนคนนั้นท่องจักรวาลขึ้นขี่ดาวหาง แค่เธอและฉัน โอ้โห ยากอ่ะ ขอชื่อเล่นด้วย ขอชื่อเล่นด้วย โอ้โห จักรวาลน้องแป้ง เก่งมาก มีเธอมาฉันคงเศร้า ไม่มีความหมาย ทำไมมันร้องยากจัง จะมันพูดเรื่องมือถือตา อยากให้เธอนั้นได้นอนหลับฝัน จินตนาการว่ามีเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันในราชวังของเรา จะมีเพียงแค่วันของเรา โอ้ที่รักยามเธอนอนหลับไหล ไม่มีฉันเธอจะนอนหลับไหม นอนด้วยกันมันจะดีกว่าไหม Come with me oh Galaxy Galaxy ขอเพลงลูกทุ่งค่ะ ขอเพลงลูกทุ่ง น่าจะเอาเพลงลูกทุ่งสักเพลงนะ ร้องได้หรือเปล่าเพลงลูกทุ่งเจ๊พาแหม โอเค เพลงต่อไปนะคะ พร้อมไหมคะ ขำขำ ฉันก็มีหัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาแหละ มายังหวั่นไหวกับคำล่ำลา มีหัวใจน้องพรีมนะคะ หัวใจทศกัณฐ์เก่งมาก เก่งมากค่ะ หัวใจทศกัณฐ์นะคะ มีน้ำตาและมีเหรอ ฉันมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเวลาที่ฉันมีความสุขอ่ะฉันมีน้ำตาอยู่นองหน้าเวลาที่ฉันต้องทนทุกข์เวลาสนุกฟังมุกตลกฉันเองก็ยังหัวเราะออกมาเมื่อยามมีไข้หรือไม่สบายฉันเองก็ยังต้องกินยาอ่ะไม่เคยชินชากับความรู้สึกที่เสียไปอ่ะจบค่ะจบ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 โอเคจบโอเคเพลงต่อไปเพลงต่อไปพร้อมแล้วกดหนึ่ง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 มาค่ะ ร้องทีละคำเลยพี่บอใช่อืม นั่งมองดูตัวเราเอง ฟังเพลงประจำตัวเรา ฟังแต่เพลงคนข้างล่างทุกวัน แต่แต่งานมองไปวันๆก็คงจะไม่มีวัน ที่เธอจะนั้นมองกันสักที แบม เธอนั้นสูงเกินจะฝ่ายแบมตอบถูก อยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีสักวัน จะทำยังไงก็จึงหยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละชั้น จะทำเช่นไรให้มองเห็นกัน ก็เรานั้นมันคนละชั้น จะแงนมองขึ้นไป <laughs> โอเค วู้ฮู้เก่งมาก เก่งมากๆเลยนะคะ เพลงต่อไปนะคะ เพียง
มีอะไรโทรมาแล้วกัน
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครา เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียว ก่อนฤดูฝนแบมอีกแล้ว โอ้ my god แบมตอบสองอันติดกันแบบเร็วก็ไข่เขาเลยแบม ใครบอกเจ๊อ้วน เอาเอากล้องไปไกลๆค่ะ <laughs> ก็อ้วนนะช้อนไงตอนนี้ช้อนนะคะ โอเคถึงไหนแล้ว มันก็อาจจะมีนิดเดียว ที่คิดถึงเธอ มันก็อาจจะเป็นครั้งเดียว ที่บอกรักเธอ เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้นะวันทุกวันจะจะผ่านเข้าไปบนท้องฟ้ามองคือฟ้าบนข้างมันจะทบในตาฉันแล้ววันพรุ่งนี้มันจะเป็นเป็นเป็น แต่สุดท้ายยามเช้าก็ไม่สดใส เพียงแค่ฝนตกตรงที่หน้าต่างในบ้าโอ้แบบน้องถึงกับหูยเลย โอ้ว้าวมีที่นี่ที่เดียวนะคะ ถ้าใครหวังแบบสวยสดใสก็ต้องไปที่อื่นนะคะ แต่ว่าบอคอหันตรงที่นี้เท่านั้นค่ะ เอาเพลงง่ายๆเหรอ อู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 เพลงง่ายๆ เพลงง่ายๆ ง่าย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  โอเค เพลงนี้ เพลงนี้ง่าย ง่ายสำหรับเจ๊ แต่ว่าไม่รู้ <laughs> ง่ายสำหรับคนอื่น รังเกียจกันไหม ถ้าฉันนั้นมีอะไรจะบอกเธอ คำถามที่ยังค้างคา รังเกียจกันไหม ถ้าฉันเป็นคนไม่มีอะไรให้เธอ โอ้ รังเกียจกันไหมเค้กค่ะ ฉันน่ะดูไม่ดีอะเธอเองก็คงจะไม่สนใจเอาแบบแบบแบบ แต่คิดถึงเธออยู่ every night อ่าอ่าเนาะเนาะ เธออย่าพึ่งรังเกียจกันได้ไหมโอเค โอเคโอเคโอเค ดีมากดีมาก ต่อไปนะคะเพลงต่อไป next time ขอเสียงวิดวิวนะคะ <laughs> อ๋อง่ายๆพี่พาเพลงนี้ง่ายไหมอะ กาลเวลาทำให้เรา ต้องจากกัน ความผูกพัน ไม่เคยจางหาย ยังคงนึกถึงวันที่รัก ใครคนนั้นส้มเปรี้ยวเฮ้ยก่อนก่อนใครคนนั้นน้องปัดน้องปัดก่อนส้มเปรี้ยวนิดนึง sorry ยังคงคิดถึงวันที่มีความหมาย อยู่เสมอ หวนคิดถึงใครคนนั้นที่จากไป ป่านนี้เธอจะเป็นเช่นไรโอเคดีมากค่ะเก่งมากค่ะเพลงต่อไปนะคะ เอา อ่าขอเลขหนึ่งค่ะขอเลขหนึ่งค่ะ ทำไมเพลงนั้นไม่มีอ่ะ เพลงนั้นหายไปไหนอ่ะ หาให้เลยดีกว่าหาให้เลยดีกว่า เพราะว่ากลัวร้องไม่ได้ไง รู้ใช่ไหมคือเพลงอะไรรู้ใช่ไหมเจ๊ไม่รู้เลย โอเคมา อ้าว อ๋อเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมา <laughs> ขอตูขอขอเพลงหน่อยค่ะเพลงพี่ตูนบอดี้สแลม <laughs> คือเขาทายเพลงไงเออจริงๆพี่ตูนก็ได้อยู่นะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยแอบส่งใจให้นิดนิดเธอก็ช่างเฉยเมยโอ้โหกุ๊กกี้เสียงไทยค่ะน้องโอมน้องอุ้มรออยู่เลยน้องออมต่อจากน้องอุ้มเลย เอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวหรือก้อยเคยเสี่ยงกัน เย่เย่เย่ คนน่ารักก็เยอะนะที่เดินอยู่ทั่วทั่วไป คนธรรมดาอย่างฉันนั้นเธอคงจะไม่สนใจ เอาละเตรียมใจไว้เธอเราก็ชักไม่แน่ใจ เย่เย่เย่ เหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลง ยังคงวนเวียนลงวนเวียนไม่มีวันเลือนลาง <laughs> พอพอ นี่สองรอบแล้วนะบอกว่าฮ่าฮ่าจบจบพอพอเนี่ยเดี๋ยวนะเจ๊กำลังแบบเครื่องติดไงสตาร์ทติดง่ายอย่างงี้ <laughs> <laughs> ต่อไปค่ะเพลงต่อไปค่ะ อืมเพลงนี้เลย มีแต่เพลงยากๆอ่ะ ก็เกิดมาหนึ่งครั้งทำอะไรก็ทำ ทำไมได้ทำให้ใครเขาเจ็บช้ำ ทำอะไรก็ทำ ก็อยู่ตรงนี้นะ Have a as a boy อยู่ตรงนี้นะ Have a as a boy ก็ในเมื่อโลกมันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปทำอะไร มันมีบางอย่างที่ทำอย่างนี้ไม่ต้องไปกังวลอะไร อ่า <laughs> จะหนาววิวหนาวจบปุ๊บ <laughs> ยากยากจริง อย่าคิดมาก อ่า น้องเฟิร์น น้องฟิล น้องอะไร โอ้ ตอบได้ด้วย เก่งได้ไงเนี่ย ตอบได้ไงเนี่ย เจ๊ยังร้องไม่ถูกเลยยังตอบได้คิดดู Oh my god ตอบได้ไงเนี่ย อืม เพลงนี้แล้วกัน เฮ้ยเธอทำอะไรมานะ หน้าตาดูมอง เฮ้ยเธอทำอะไรมานะ ทำหน้าอย่างกระโดนของ เฮ้ยเธอทำอะไรมานะ <laughs> ทำอะไรไม่ดีกับใครไว้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่ค่ะ ช่วงนี้ระวังหน่อย เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ ช่วงนี้น้องขวัญตอบถูก อ้าว เหมือนจะคนโดนของ ช่วงนี้ระวังหน่อย เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ ช่วงนี้ระวังหน่อย จะโดนเขาเอาคืน ช่วงนี้ระวังหน่อย เพลงอะไรต่อดีอะ นี่มันครบยี่สิบเพลงแล้วปะ อ๋อ เรายังคงไปต่อนะคะ เราให้ไปต่อค่ะ เอาเพลงนี้แล้วกัน เออ จริงๆเราน่าจะใส่หูฟังไง เออจริง เราก็ใส่หูฟังก็ได้นี่ ไม่จะพาไปเหอะนะ ไม่ต้องดันต่อหรอก โอเค <laughs> ไม่พอค่ะ ไม่พอ โอเค โอเค เอา เราต้องเซิร์ช อืม เพลงนี้ โอเค มาเลย Papapha สวยจัง ขอบคุณมากนะคะ เพลงอันนี้หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ เพลง เพลงอีสานอะ เช้าลืมตาขึ้นมาจะเจอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ ฝันกลางวันด้วยกัน ดอกไม้ของเธอกับฉัน แค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกิน น้องชมพู่ตอบถูก และเมื่อรักคุณไปรักหนาวก็จางหาย กลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่คอยสะกดไว้ ไม่มีเธอกับฉัน และไม่มีวันเหล่านั้น และไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอไม่ค่าได้ ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าใจเธอให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าคือร้องไปเรื่อยๆเนี่ยหาเพลงหาเพลงโอเคเพลงนี้มาจัดไป มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขามี มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยไม่มีเงินตามงกุฎชฎาไม่เนื้อกลอยน้องขวัญตอบถูกนะคะไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขา มีไม้ซีเอ็งท่อดังและคันเก่า พี่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซและจะเจอพี่ได้ก็แค่วงไฮอยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายาย โอเคจบ เพลงต่อไปนะคะ เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายกับอ้าย เจ้าให้เขาหมดกลายหมดใจ อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน ความรักสองเฮาเมื่อวันนี้น้องพรีมตอบถูกนะคะคำแพง ของฮักของเราในตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอ้ายสิจะรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือว่าบ่แม่นหมาวัดก็บ่ได้ใจนางวันแหลงนางก็ดักใจนางไว้บ่ได้ ฮักดีปันใด ฮักดีปันใด ร้องผิดแน่นอนโอเคโอเคต่อไปเพลงไป next time next <laughs> acting ก็มาเต็มมานะหา โอเคโอเค จะรับได้ไหม ถ้าถึง วันนั้น วันที่เธอฝันอาจเป็นแค่ภาพลวงตา โบนัสตอบถูกจะรับได้ไหม ถ้าถึงวันนั้น น้องโม ร้องไม่ได้ร้องมั่วไงโอเค ร้องมั่วเหรอพี่พรานี่หูร้องมั่วได้ไงนี่ เพลงอะไรอ่ะโอเคเพลงนี้ นี้ พอไหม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  เราจะขอกันอีกห้าเพลงนะคะแล้วเราก็จะไปต่อไปไหนคะพี่พาไปอัดคลิปต่อเพื่อวันพรุ่งนี้นะคะ โอเคต่อนะคะ ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้งโดด ออร่าเธอพุ่งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเห็นเธอส่งยิ้มใจแล้วก็มีอาการจี๊ดคิวปิดยังยิงแม่นเลย เนอะทำไมร้องยากอ่ะ ความ ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยน้องชมพู่ตอบถูก โสดมีกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกน้อยจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย้อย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  จบ จบ สองเพลงแล้วนะ เหลืออีกสามนะ สาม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 เพลง ทำไมไม่มีเพลงที่ร้องง่ายๆเลยอ่ะมีแต่เพลง ร้องยากๆอ่ะ เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวังน้องเบลตอบถูกแพ้ใจมันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในรินชา ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเบาๆมาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่าโอเคเพลงต่อไปค่ะ next ต้องทำท่านี้เหรอ รอแลมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำดูร้านคม ทิ่มแทงโอ้โหโบนัสตอบถูกจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมมันยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน <laughs> เก่งว่ะ <laughs> ตอบได้ไงเนี่ย โอเคเหลืออีกสองเพลงค่ะ เอาเพลงนี้ก่อน อืม อืม อืมอืม รอก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราเล่นเราเล่น ไม่มีเนื้อเหรอเพลงนี้โอเคมีละเจอละ เฮ้ยใครบอกว่าเธอเป็นผู้ชาย ชายเธอมากมอบอะชอบเธอมากมาย ไม่รู้จะบอกยังไงก็เธอน่ะหน้าเหมือนควาย ควายจะรักไปจนติดอะริจะรักไปจนตาย เธอจ๋าเธออะ ขอชื่อเล่นด้วย รักวันนมุกน้องจูเนียร์ค่ะ เธอจ๋าเธอไหนนะเธอจ๋าเธอระวังจะเจอมดอะมดคืออนาคึงอะมันคือนาอนาคต อยากให้เธอนั้นเรียกว่าผัว ไม่รู้จะบอกยังไงนอกจากปั้นฮักตัว อยากจะด่าเธอด่าเธอว่า เฮียเธอนั้นหน่วงอะห่วงเธอนั้นเนี่ย มามามาเรามีอะไรมาให้ดู <laughs> แปลว่า I love you อยากจะบอกว่ารัก อยากจะบอกว่ารักเธอ อยากจะบอกว่ารัก อยากจะบอกว่ารักเธอ อยากจะบอกว่ารัก อยากจะบอกว่ารักเธอ ไม่รู้ต้องทำยังไง <laughs> โอเค คุกกี้เสียงไทายเอาไปแล้วนะคะ เพลงสุดท้าย <coughs> ให้ขอเพลงกันมา มา จะร้องเพลงสุดท้ายให้ฟัง อืม เจน รักมากมาย รักมากมาย น้องเจน Papapha ปวดฟันน่ะ แสงสุดท้ายของเกาหลี อุ้ยร้องไม่ได้ ปานามา ถอยร้องไปแล้วนะคะ ปานามาเจ๊ร้องไม่เป็น แล้วเพลง เพลงภาษาอังกฤษอันนั้นเจ๊ก็ร้องไม่เป็น แต่เจ๊ชอบ อะไรนะ เมื่อกี้เนี่ย search สิ แล้วเขาจะมาลิขสิทธิ์เราไหมอ่ะ <laughs> น้องนม ชื่อเพลงอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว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 ขอดูก่อน เจ๊อาจจะดำน้ำไปได้อยู่นะ มั่นใจในความดำน้ำ นี่นี่นี่ S H A P E เขาออกแล้วมั้ง โอเค The Father Room อ้าวเพลงนี้ คนละเพลง
Club is the best place.
โอ้ยร้องยาก
The bar is where I
อืมอืม
friends at the
โห ดูเนื้อวิ่งดิ
talk slow.
อ๋อ
Come over and start up a conversation.
เออ
Me and trust me, I'll
เดี๋ยวท่อนร้องท่อนฮุกแล้วกันนะ
stop. And the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love.
อืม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 ลูกโต เดอะโซผู้โก
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
เราไม่ได้
Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead.
อืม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  But the road of the Barbie แต่มันซื้อเดี๋ยวซื้อ body เราได้บ้าไปซื้อ body
I'm in love with your body.
This the body do
Last night you were
sorry my room.
and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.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 
ใครร้องได้เก่งมากเลยอ่ะ หู เดี๋ยวเขาจะมาเล่นลิขสิทธิ์เราไงพอก่อน <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ I found a love เพลงนี้ ค่ะ
I found a love
Oh for me Oh no father my day so no me
darling, just dive right in. I found a girl
Papapha beautiful and then sleep
I never knew you were the summer.
you you know ร้องยากมากเลยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเมื่อเราจะเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการอย่างแน่นอนนะคะ ทายเพลงแบบนี้นะ ถ้าสนุกนะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่สนุกก็กดถูกใจให้ด้วยนะ โอเคได้ยังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ แสงไร่แล้วค่ะ หน้าดำลงดำลงทุกทีนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกด subscribe เด้อค่ะเด้อ ทุกคนที่คอมเมนต์นี่ subscribe Papapha หมดแล้วนะคะ รักมากๆเลยนะคะ จุ๊จุ๊